กับคุณอัศวินพินิจวงศ์ หรือพี่ตู่ ครูคนแรกของชวลิต สจมอไซค์ชวลิตวิกุลชัยกิจนะครับครูสื่อ ครูคนแรก ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสื่อ นะครับ เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน สุขทุกข์อยู่ด้วยกันนะครับ มีครั้งหนึ่งครับในชีวิต มีมาม่าสองห่อ แบ่งกันกินคนละห่อ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับ กี่วันกี่ปี เราไม่เคยลืมกัน บางครั้งทุกข์มั่งสุขมั่ง นั่งร้องไห้สองคนก็มีครับ ครูคนแรกอัศวินพินิจวงศ์ หรือพี่ตู่ สยามรัฐ แม่สอด จังหวัดตาก